ทำไมอะลูก
คือตอนที่หนูว่าตามหาแม่นะหนูก็ตามหาพ่อด้วยล่ะนี่หนูก็ไปเจอไปเจอกองไฟหนูก็นึกว่าเป็นกองค่ายของพ่อหนูก็เข้าไปเลยเห็นหนูก็ได้ยินนะคนที่ชื่ออินทปัตกลาตองอะคุยกันมันคุยกันว่าเดี๋ยวมันจะเอาทหารนะล้อมรอบกองค่ายของพ่อไว้แล้วก็ทหารธนูเนี่ยยิงธนูเพลิงใส่กองค่ายของพ่อพอทหารของพ่อหนีตายออกมามันฆ่าทหารที่ล้อมรอบกองค่ายของพ่อเนี่ยฆ่าทหารพ่อให้ตายเลย และโดยเฉพาะและโดยเฉพาะพ่อนะมันบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นคนขี้เหนียว
เป็นความจริงเหรอลูก
หนังเหนียวสิลูก
ขี้เหนียว
พ่อเขาเป็นคนหนังเหนียว
ขี้เหนียว
ลูกรู้ได้ยังไงล่ะลูกชั่วโมง
หนูขอตังค์ยี่สิบเลย
เอาไว้งานหน้าได้หรือเปล่า
งานหน้าผัดตลอด ไม่เคยให้หนูสักทีนี่พ่อมันบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นคนหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้ามันบอกว่าพ่อน่ะจะจับจะจับพ่อขึงตะแลงแกงแล้วก็เอาเหล็กเผาไฟร้อนเนี่ยสวนทวารพ่อให้ตายเลย
ฮะอินทปัต
จริงดิลุง ชั่วโมงและไอ้พวกนั้นอ่ะมันพูดอะไรถึงลูกโขงบ้างไหม
มันพูดถึงลุงโขงด้วยนะ
มันพูดถึงลูกโขงด้วย
มันบอกว่าลุงโขงไม่ต้องเอาเหล็กเผาไฟร้อนหรอกแค่สั่งข้าวโพดลุงโขงก็ตายแล้ว
โอ้ เดี๋ยวสิขอบใจมากนะลูกชั่วโมงพาทุกคนแยกย้ายกันไปเตรียมดักซุ่มโจมตีกองทัพของอินทปัตกับท่านปตาราตองเมื่อยามใดที่ทหารของอินทปัตบุกล้อมกองค่ายเข้ามาให้ทหารทุกคนตีตลบหลังหลังจากนั้นจับตัวอินทปัตและท่านปตาราตองมาให้ได้แยกย้ายกันไป มาลูกชั่วโมงไปกับพ่อ
ครับเป็นคำสั่งผู้พลเริงชัยครับ ได้เจ้าชั่วโมงลูกชายมาส่งข่าวครับ มานะครับ